มะม่วงโชคอนันต์ ปลูกได้2 ปีแล้วจ้ะ เอาเม็ดมาจากพัทยาเนาะ เอาปลูกอยู่อุดร ปลูกได้2 ปี ปลูกจากเม็ดต้นแข็งแรง ลูกดกขนาด อันนี้ต้นหลังบ้านนะจ๊ะ เอามา2 เม็ด แต่ว่าเหลือรอดแค่ต้นเดียว เดี๋ยวจะพาไปเก็บบักนาวพี่น้อง จะไปตำบักหุ่ง ไปเบิ่งกันว่าบักนาวยายปลูกได้2 ปีแล้ว จากกิ่งตอนเนาะ ลูกจะดกขนาดใด นี่คือบักนาวแล้วจ้ะ ต้นนี้บ่ทันได้เป็นหมากเนาะ ต้นนี้เพิ่งปลูก ปลูกได้ปีหนึ่ง จากกิ่งตอน ต้นงามแล้ว นี่ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันมั้งนี่ จะมาหาลูกบักนาว ลูกแก่ๆ เอาไปตำส้มตำ บ่ทันมีน้ำ ถ้าลูกใดที่มันแก่เต็มที่แล้วมันก็จะร่วงเองเนาะ อันนี้คือกล้วยหอม กล้วยหอมหรือกล้วยเขียว นี่จะบักนาว ดกขนาดต้นนี้ เป็นลูกน้อยๆอยู่ก็มี บ่เห็นลูกที่มันโลน แปลว่ามันยังบ่ทันได้แก่คัก บ่เป็นหยัง เราก็หาบีบเอา บีบเอาหน่วยนิ่มๆเนาะจ้ะ เบิ่งว่าลูกใดที่มันแก่แล้ว จะนิ่มๆ น้ำหลายๆ นี่เนาะ ได้แล้วลูกนี่ เอาไปแค่ลูกเดียวเนาะจ้ะ โอ้ มันคือลูกที่บ่เอาก็คือร่วง เสียงแสบ แสบสิอาบน้ำ สามลูกเนาะ ดกขนาด